สวัสดีค่ะ เอส บี บี เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ วันนี้เรามาอัปเดตความรู้ใหม่จาก Chanel กันบ้างดีกว่านะคะ วันนี้ไปสอยใบนี้มาใหม่นะคะ จริงๆไม่ใช่รุ่นใหม่นะ แต่ว่าเนื่องจากใบเก่าที่เราให้ลูกค้าเช่าเนี่ย มีสภาพค่อนข้างหนังนิ่มแล้ว แล้วก็อาจจะแลดูใช้งานมาเยอะแล้ว เราก็เลยขายทิ้งแล้วก็ไปจัดใบใหม่ให้ลูกค้านะคะ สีดำอันนี้รุ่นนี้เป็นหนังแลมนะคะ เป็นของซีซั่นนี้อ่าแต่ในส่วนของความรู้ใหม่ที่เราจะมาอัปเดตกันนะคะ ล่าสุดเลยเนี่ย ก่อนหน้านี้ หลุยส์วิตตองนะคะ ก็จะปรับเปลี่ยนระบบในการ coding ของสินค้าเหมือนกันนะคะ หลุยส์วิตตองเนี่ยจะปรับเปลี่ยนโดยการตัด coding ของกระเป๋าในตัวกระเป๋าออกเลย แล้วก็ใช้เป็นระบบซิมแทนนะคะ ซิมซึ่งสาม- เอ่อ สามารถเช็คได้จากที่ช็อปเท่านั้นนะคะ เอ่อ ลูกค้าหรือผู้ใช้กระเป๋าเนี่ยจะไม่สามารถดูเองได้ แต่ในส่วนของ Chanel นะคะ ก็ปรับเปลี่ยนเหมือนกัน แต่นโยบายใหม่ของเขาคือไม่มีโฮโลแกรมแล้วนะคะ โฮโลแกรมที่เป็นสติกเกอร์ติดอยู่กับกระเป๋าทุกใบ run เลขที่ number ของกระเป๋าเนี่ยไม่มีอีกต่อไปแล้วนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้แทนค่ะ เขาจะเป็น plate สีทองนะคะ ติดอยู่ที่กระเป๋า นี่ อ่ะ ซูมดูใกล้ๆนี่นะคะ ไม่ทราบเห็นไหมเอ่ย อ่ะ ซูมดูใกล้ๆแล้วจะเป็น plate สีทองนะคะ แล้วก็สังเกตด้านล่างจะมีตัวอักษรแล้วก็ตัวเลขผสมอยู่นะคะ ตัวนี้จะเป็น เอ็กซ์ ยู หนึ่ง หก ยู ซี อี ศูนย์ นะคะ จะเป็นรหัสของเขา ซึ่งมันจะตรงกับเลขที่ เอ่อ ผู้ซื้อในระบบเลยนะคะ เขาจะคีย์เลขที่ coding ของกระเป๋าลงในระบบของผู้ซื้อของ Chanel เลยนะคะ เพราะงั้น ตัวนี้ เอ่อ เราไม่สามารถดูปีหรือดูการผลิตได้นะคะ ก็ ก็จะเป็นนโยบายใหม่ของ Chanel ทีนี้แอบถาม เอส เอ เขาว่าทำไมถึงเปลี่ยนเป็นแบบนี้ เขาก็แจ้งว่ามันจะมีปัญหาบ่อยโดยการที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็น Sticker Hologram ที่ติดในกระเป๋านะคะ จะมีการหลุดลอกหรืออืมหายหรือฉีกหรือขาดอะไรเงี้ย ก็จะเป็นปัญหาของ Chanel ทีนี้เขาก็เลยใช้ระบบเป็น plate แทน การเป็น plate สีทองที่แปะอยู่เป็น เป็น เป็นเพลทเหล็กเลยนะคะ มันก็จะไม่หลุดเอาง่ายๆ นอกจากเคสที่ว่าคุณไปเปลี่ยนซับในมา หรือกระเป๋าขาดจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ถึงจะมีการหลุดหายได้ เพราะงั้นค่อนข้างการันตีได้ชัวร์ว่าอันนี้เป็นเพลทจาก Chanel ของจริงของแท้แน่นอนนะคะ ไม่มีการลอกไปติดกับใบอื่นได้ นะคะอ่ะทีนี้มาดูกระเป๋าใบนี้กันต่อดีไหมเอ่ย เพราะว่าใบนี้เป็นใบใหม่ เป็นรุ่น ไนน์ทีน Flat นะคะ อันนี้เป็นหนังแหลม เอามาให้ลูกค้าเช่านะคะ ก็ใครสนใจอยากลองใช้หรืออยากเอาไปใช้เล่นไม่อยากจะซื้ออะไรเงี้ย เอ่อ ติดต่อได้ที่แอดมินนะคะ ไลน์ at sign เอส บี บี underscore brandname นะคะ หรือเข้าเช็คเรทเช็คคิวได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท siamborrowbag ดอท คอม ค่ะ ยังไงลองเช็คคิวกันดูได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ